อ่ะโอเคครับนักเรียนครับเราเหลือครึ่งชั่วโมงนะฮะเราก็จะตะลุยกันเต็มที่ขี้ลาดกันไปเลยใช่ไหมลูก <laughs> คุณเล่นนะลูกนะ ใครจะไปห้องน้ำไม่อนุญาตให้ไปแล้วนะครับสามารถถ่ายได้ตามอัธยาศัยนะครับถ่ายรูปนะลูกนะ <laughs> อ่ะ มาดูข้อที่สิบสองครับ สูตรในการทำขนมปังของเจนนะครับมีอัตราส่วนของน้ำหนักแป้งขนมปังต่อน้ำหนักน้ำสิบต่อสามนักเรียนครับสิบต่อสามคือใครครับ อะไรคือสิบอะไรคือสาม สิบต่อสาม นักเรียนครับสิบคือใครครับ แป้ง ถูกไหมเขาบอกว่าอัตราส่วนผสมของน้ำหนัก แป้งขนมปังต่อน้ำหนักน้ำแปลว่าสิบนี่คือแป้ง อันนี้คือน้ำ ถูกไหมฮะ เขาบอกว่าอัตราส่วนของน้ำหนักของนมจืดต่อน้ำหนักของน้ำครับ น้ำหนักของนมจืดครับนักเรียนอันนี้ นม ต่อน้ำ นม นมเท่าไหร่จ๊ะ นมเท่าไหร่ นมเป็นแปดต่อห้า นมเป็นแปดต่อห้าครับนักเรียน นักเรียน ก่อนที่ใส่จะใส่นมจืดลงไปนะครับนักเรียนเห็นอะไรเป็นตัวเชื่อมระหว่างสองข้อมูลนี้ฮะ เออน้ำมันคือน้ำถูกไหมเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใส่น้ำก่อน นะจ๊ะ นักเรียนจะปรับน้ำกับน้ำไปเป็นเลขอะไรได้จ๊ะ สิบอะไรจ๊ะ เออสิบห้าสามนี้ต้องคูณเท่าไหร่คะ สามคูณห้าในเมื่อตัวนี้คูณห้าตัวนี้คูณห้าได้ไหม ต้องคูณเหมือนกันครับเพราะมันอยู่ในรูปแบบของเศษส่วนถ้านักเรียนจำได้ว่าอัตราส่วนที่ต่อแบบนี้มันคือสิบส่วนสามถูกไหมเมื่อคูณฝั่งหนึ่งก็ต้องคูณฝั่งหนึ่งถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นครับ นักเรียนจ๋าไอเนี้ยข้างหลังเนี่ยนักเรียนเห็นไอเนี้ยน้ำน้ำนักเรียนต้องปรับเป็นเท่าไหร่จ๊ะ สิบห้าเท่ากับตัวหน้าคูณเท่าไหร่ฮะ คูณสามและนมคูณเท่าไหร่จ๊ะ คูณสามเพราะฉะนั้นครับไอแป้งเนี้ยเป็นเท่าไหร่ละ แป้งเป็นห้าสิบ น้ำเป็นสิบห้า นมเป็น นมเป็นยี่สิบสี่ อันนี้เป็นเท่าไหร่ฮะ สิบห้าจับนมรวมนมได้ยังเอ้ยขอโทษครับจับตัวน้ำมาเป็นตัวเชื่อมได้แล้วหรือยัง มันก็จะกลายเป็นแป้ง ต่อน้ำ ต่อนม แป้งเท่าไหร่นะจ๊ะ แป้งไข่ลูกชิ้นอยู่ข้างนอกนะจ๊ะเอาไม่ใช่ <laughs> ขอโทษนะครับ <laughs> อ่ะน้ำเท่าไหร่ลูกน้ำเท่าไหร่ น้ำเท่าไหร่ครับ น้ำสิบห้านมเท่าไหร่จ๊ะ ไหนนมสิบห้าบ้านแกเนี่ย ยี่สิบสี่นะ แหมมัวแต่มองแต่นมตัวเองเนาะ อ้าว <laughs> มองอีกอันนึงเอาขอโทษขอโทษขอโทษนะ เขาบอกว่า ถ้าแป้งตรงนี้ครับไอ้ห้าสิบส่วนเนี้ยไอ้ห้าสิบส่วนเนี้ยคือห้าร้อยกรัม แปลว่า หนึ่งส่วนเท่ากับเท่าไหร่ ฮะ เฮ้ยนักเรียน ห้าร้อยกรัมเนี่ยมันมาจากห้าสิบส่วนถูกต้องไหม ถูกไหมฮะ แปลว่าไอ้ห้าสิบส่วนเนี้ยครูหาหนึ่งส่วนครูต้องทำยังไงจ๊ะ ครูจะทำไงเพื่อหาส่วนเดียว หารเท่าไหร่ถูกถูกหาร อุ้ย หารห้าสิบเพราะห้าสิบส่วนเท่ากับ หนึ่งร้อยถูกไหมครับตัดไข่หนึ่งใบตัดไข่หนึ่งใบถูกไหม ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าใส่ศูนย์โจทย์ถามหาใคร นมนมมีกี่ส่วนครับ ยี่สิบสี่ส่วนคิดเป็นกี่กรัมลูกต้องเอาตัวนี้ไปทำอะไรจ๊ะ เอาไปคูณแปลว่าจะได้นมกี่กรัมครับ สองร้อยสี่สิบกรัมครับ และได้น้ำกี่กรัมจ๊ะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับอันนี้คือขั้นตอนของการคิดนะฮะ อะไรนะ <laughs> โจทย์ถามหานมด้วยใช่ไหมลูกบอกแล้วครับ <laughs> ไม่มีอะไรอ่า สรุปครับหนูได้นมเท่าไหร่จ๊ะ นมกี่กรัม สองร้อยสี่สิบได้น้ำกี่กรัมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบครับแป้งกี่กรัมจ๊ะ ห้าร้อยกรัมนะครับเสร็จไหมจ๊ะจดเสร็จยัง ครูให้เวลานะครับ ห้า สี่ สาม เสร็จยังเสร็จยังอ่ะเดี๋ยวครูดรอปกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับนักเรียนจ๋านักเรียนดูข้อที่สิบสามนะครับ แหม่ม ซื้อนาฬิกาโดยใช้บัตรรูด ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าราคาป้าย ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าแหม่มนำนาฬิกาไปขายต่อในราคา สองร้อยห้า เอ้ย ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทแหม่มจะได้กำไรร้อยละเท่าไหร่นักเรียนครับ นาฬิกาอันแรกร้านติดเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสองห้าศูนย์
ห้าสองห้าศูนย์ราคาป้าย
มีบัตรส่วนลดส่วนลดอยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นดูราคาซื้อก่อนนะ ราคาซื้อ ต่อราคาทุน ร้านให้ทุนเท่าไหร่ลูกทุนเท่าไหร่ครับ ร้านทุนเท่าไหร่ ร้านทุนเท่าไหร่ก่อน
ล้านเลยเหรอ
ร้านให้ร้านร้านติดราคาทุนเท่าไหร่
เป็นล้านเลยเหรอ
ร้านนะครับติดราคาทุน ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคาเอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเราซื้อราคาเท่าไหร่ลูก ซื้อรู้ยังซื้อรู้ยัง ซื้อเท่าไหร่ ซื้อยังไม่รู้ถูกต้องไหมราคาที่ร้านติดคือ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ แต่ราคาซื้อที่เราซื้อมาไม่รู้ว่ามันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วซื้อมาในราคาเท่าไหร่นักเรียนต้องใส่ให้เป็นเลขอะไรครับ
เอ็นเหรอ
อย่าใช้ตัวเลขลูกแค่หลอกว่าใช้ตัวเลขอะไรหนูต้องตอบว่าต้องตอบว่าไม่ใช่ตัวเลขครับครูตัวไม่ทราบค่าครับให้เป็น n นะครับให้เป็น n ครับเท่ากับแปลว่า ถ้าราคาทุนที่ร้านติดหนึ่งร้อยบาท เราจะซื้อมาในราคากี่บาทจ๊ะ เราจะซื้อมาในราคากี่บาท ร้านลดให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราจะซื้อมาในราคาเท่าไหร่
เราจะซื้อมาให้เหลือเราต้องหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้านติดราคาหนึ่งร้อยบาทร้านลดให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะซื้อในราคามาในราคาเท่าไหร่ครับถ้าเราซื้อในราคาหลักร้อยเอาแค่ร้อยพอ เอาแค่ตัวเทียบร้อยก่อน แปดสิบถูกต้อง หลังจากนั้นครับทำการเทสครับ หนึ่งร้อยคูณเท่าไหร่ครับถีบตัวนี้ขึ้นมาเท่าไหร่ครับ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ไข่ตัดไข่ไข่ตัดไข่ไข่ตัดไข่อันนี้เหลือแปดคูณห้าร้อยยี่สิบห้าเท่าไหร่ครับคิดให้ครูหน่อย
ฮ่าอาจารย์อีกแล้ว
ห้าร้อยยี่สิบห้าคือเท่าไหร่จ๊ะ
ว่าขอเขียนหลังนี้ได้ไหม
ได้ครับ
สี่พันสองร้อยครับ
สี่พันสองร้อย บาท นักเรียนจดตรงนี้เสร็จยัง นี่คือราคาที่เราซื้อมานะครับเราซื้อมาแค่ สี่พันสองร้อย บาท เสร็จยังนะ เราซื้อมาในราคา สี่พันสองร้อย ครับเอาตายเร็ว ซื้อ
เพื่อนเอาไม้ก่อนเลย
เราซื้อมาในราคา สี่พันสองร้อย บาทซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะ อย่าเปิดสิเดี๋ยวหน้า อันนี้ก็มือสนจริง คุณลบได้ยังครับ พี่เต้เต้จดเสร็จบอกพี่บอกพี่อาร์มนะครับเดี๋ยวพี่อาร์มลบ พี่เต้เต้จดจดเสร็จยังพี่
พี่เต้เต้เนาะ
เรียบร้อยนะฮะโอเคครับพี่เต้เต้จดเสร็จแล้วเพราะว่าตอนนี้ครับ เราซื้อมาเนี่ย คราวนี้ตาเราขายแล้ว
คณิตก่อน
คราวนี้ก๊อกที่สองคือราคาขาย ตอนนี้ครับเราซื้อมาที่ สี่พันสองร้อย บาทมาอยู่กับเราแล้วเปลี่ยนจากราคาซื้อกลายไปเป็นราคาอะไรเพราะเรากำลังจะขาย จากราคาซื้อเรากำลังจะขายที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทแปลว่า ตัวไหนคือราคาขาย
สี่พันสองร้อย
ตัวไหนราคาขาย
ห้าพันสองร้อยห้าสิบ
ห้าพันสองร้อยห้าสิบ อะไรคือราคาทุน
สี่ร้อยสี่พันสองร้อย
สี่พันสองร้อย ราคาทุนเมื่อเทียบเป็นร้อยละส่วนคือหนึ่งร้อย ตัวข้างบนทราบค่าไหม ทราบค่าไหมฮะ
ไม่ทราบค่ะ
ใช้เลขอะไร เอ้ยใช้ตัวอะไรแทนขอโทษครับ
ใช้ N ครับ
ใช้ n ไม่ได้ครับ ในข้อนี้ใช้ n ไปแล้วหนึ่งครั้ง
M เหรอ
ใช้ตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ n และ
M
m เพราะฉะนั้นครับอยู่แบบนี้เราทำการถีบเพราะถีบหนึ่งร้อยขึ้นไปคูณถูกต้องไหม เพราะอยู่ฝั่งนี้เป็นการ การ
การคูณ
รูปแบบนี้คือการอะไร
การคูณ
รูปแบบนี้คือการอะไร
การบวก
ในเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบ การจะตอบเครื่องหมายว่าการบวกหรือการลบต้องเห็นเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบเท่านั้น
งั้นก็ต้องเป็นการคูณ
นักเรียนอย่าตอบสุ่มสี่สุ่มห้านะ รูปแบบแบบนี้ครูไม่เคยสอนการคูณให้หนูเลยนะ
หาร
เออ มันคือรูปแบบเศษส่วน มันคือรูปแบบการหาร ท่องและจำเลยครับว่ารูปแบบเศษส่วนคือรูปแบบการหาร อย่าตอบเพื่อแบบว่าตอบให้มันผ่านๆไป มันจะจำแบบผิดๆไปเช่นเดียวกัน อยู่รูปแบบนี้คือรูปแบบการอะไร
หาร
เดี๋ยวให้คัดร้อยจบเลย
หาร
รูปแบบการหารกำจัดหารโดยการ
ตัดคูณ
การคูณถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นอยู่รูปแบบการหารย้ายไปเป็นการ
คูณ
อืม ก็ห้าพันสองร้อยห้าสิบส่วนสี่พันสองร้อยคูณเท่าไหร่นะครับ คูณหนึ่งร้อย เห็นไข่ตัดไข่ เห็นไข่ตัดไข่ ตอนนี้เหลืออะไรแล้วครับ ข้างข้างนี้เหลืออะไรห้าห้าร้อยยี่สิบห้าหารเท่าไหร่ครับ สี่สิบสอง เท่ากับ m หาดิครับว่ามันได้เท่าไหร่
คูณใช่ไหม เครื่องคิดเลขอ่ะ
เดี๋ยวนี้คือรูปแบบการคูณทำไมยังตอบรูปแบบการคูณครูไม่เข้าใจทำไมถึงตอบการคูณ นักเรียนมีตรงไหนสงสัย หรือคิดยังไงถึงรูปแบบเป็นการคูณครับ ตอนนี้นักเรียนความคิดน่าจะมีปัญหากับตรงนี้ ครูเลยอยากจะฟังเหตุและผลว่าทำไมนักเรียนคิดว่านี่คือการคูณครับ เออ เพราะครูสอนมาว่ามันคือการหาร แต่นักเรียนยังตอบรูปแบบการคูณ แปลว่ามันมีเหตุและผลที่นักเรียนยังมองภาพการคูณอยู่ อยู่ตรงไหนครับ อ๋อผมพูดผิด ร้อยจบนะครับคราวหน้า ได้อะไรจ๊ะ ตอบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่ากับ m ใช่หรือเปล่าลูก เดี๋ยวนะ ครูว่ามันแหม่งๆนะ หืม ใช่เหรอ
ตีเรายาวเลย
อ๋อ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 
พยายามเก็บตีน
<laughs> เออได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับนักเรียนครับครูครูตกศูนย์ไปตัวหนึ่งลูก ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับโจทย์ถามหาอะไรครับ โจทย์ถามว่านักเรียนขายได้กี่เปอร์เซ็นต์ขายได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ครับ นักเรียนขายได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ทำไมตอบสิบห้าลูก อ๋อตอบยี่สิบห้าถูกต้องครับเพราะทุนหนึ่งร้อยเราขายได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพราะว่าเราได้กำไรยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกต้องครับ ข้อที่สิบสี่ครับ วงกลมหนึ่งวงวงกลมวงหนึ่งครับมีพื้นที่ สามจุดสี่ ตารางหน่วยถ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้าน มีด้านด้านหนึ่งยาวหนึ่งหน่วยและมีเส้นรอบรูปยาวเท่ากับเส้นรอบของวงกลมรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีพื้นที่กี่ตารางหน่วยครับ นักเรียนครับคำถามแบบนี้เขาให้อะไรมา โจทย์ให้อะไรมาครับ โจทย์ให้อะไรมาก่อน ให้วงกลมหรือให้อะไรอ่านโจทย์ดีๆลูก
ให้พื้นที่วงกลม
เออ ให้พื้นที่วงกลมมาครับพื้นที่วงกลมพื้นที่วงกลมสูตรว่าอะไรครับ พายอะไรครับ
พาย อายกกำลัง
ให้พาย r แล้วเหรอพื้นที่วงกลมมีค่าเท่าไหร่ครับที่โจทย์ให้มา สามจุดหนึ่งสี่ เขาให้อะไรไหมครับ โจทย์ให้พายมาพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ตอนนี้เป็นพาย r กับไอ้สามจุดหนึ่งสี่ r กำลังสองถูกไหม เพราะฉะนั้นครูเทคครับอยู่ตรงนี้เป็นรูปแบบการอะไรตัวทราบค่าชนกับตัวไม่ทราบค่าคือการ การคูณย้ายมาเป็นการ สามจุดหนึ่งสี่ หาร สามจุดหนึ่งสี่ เท่ากับ r กำลังสอง เลขเหมือนกันหารกันเหลือ เหลือหนึ่งครับ จำนวนใดๆก็แล้วแต่ ขอโทษครับ หนึ่งยกกำลังเท่าไหร่ก็แล้วแต่มีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ ยกเว้นหนึ่งกำลังศูนย์ ใช่ไหม จำนวนใดๆยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ อืมไม่ใช่ หนึ่ง เพราะฉะนั้นหนึ่งยกกำลังลบ r แปลว่า r มีค่าเท่าไหร่ค่ากับเท่าไหร่ครับลูก r มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตอนนี้ มีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นครับ เขาบอกว่า ถ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านด้านหนึ่งยาวหนึ่งหน่วย และมีเส้นรอบรูปเท่ากับเส้นรอบวงกลม รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้จะมีพื้นที่เท่าไหร่นักเรียนครับเราได้ r มาแล้วถูกต้องไหมนักเรียนหาเส้นรอบวงได้เท่าไหร่ครับ เส้นรอบวงคืออะไรครับ รอบวงกลมเท่ากับสองพาย r สอง r เท่าไหร่ลูก r เท่าไหร่ r คือหนึ่งถูกไหมพายคือ คือสามจุดอะไร
สามจุดหนึ่งสี่ครับ
สามจุดหนึ่งสี่คูณหนึ่งถูกต้องไหม คำตอบเป็น หกจุด
สองแปด
หกจุดสองแปดนี่คือเส้นรอบวงกลมถูกไหมฮะ นั้นเขาถามแล้วเขาบอกว่า ถ้าเส้นรอบรูปยาวเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้ยาวเท่ากับเส้นรอบรูปของนี้ถามหนึ่งหน่วยพื้นที่นักเรียนดูนะฮะ อ่ะนักเรียน นักเรียนดูดูก่อนนะ ถ้าสมมติเขาบอกว่าด้านหนึ่งของสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวเท่ากับหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลว่าด้านนี้ยาวหนึ่งฝั่งนี้ยาวหนึ่งถูกไหมฮะตรงนี้เหลือเท่าไหร่ เขาบอกแล้วนะเส้นรอบวงของสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับเส้นรอบเอ้ยเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับเส้นรอบวงมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นที่เหลือเหลือเท่าไหร่ ด้านละเท่าไหร่เหลือด้านละเท่าไหร่ เหลือด้านละเท่าไหร่ ยากไหม เส้นรอบรูปคืออะไร อะไรจุดสองแปด ทำไมเหลือหกจุดสองแปด หกจุดสองแปดลบสองนะลูก
สองก็จะเหลืออยู่สี่จุดสองแปด
สี่จุดสองแปด
หารสอง
หารสองได้เท่าไหร่ครับ
เป็นสองจุดหนึ่งสี่
ก็สองจุดหนึ่งสี่ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ยาวเท่าไหร่ครับไอ้พื้นที่สี่เหลี่ยมมีค่าเท่าไหร่ครับ
สองจุดหนึ่งสี่
ใช่ได้สองจุดหนึ่งสี่ครับ ข้อนี้ ข้อนี้อาจจะยากไปหน่อยนะค่อยๆคิดมันก็ ค่อยๆคิดมันก็จะค่อยๆออกเหมือนกัน นะครับ อ่ะ ข้อสุดท้ายของฉบับนี้ครับ อ่าตามนี้เลย
หนึ่งสี่ เพื่ออะไร เสียงเหมือนรถยนต์เลยอะครู
จ้ารถยนต์จ้า
ว้าวโอ้สวยมากเลย
โยโย่จ๋าโยโย่ลบข้อมูลฝั่งนี้ให้ครูหน่อยขอบคุณครับ
แฟนโยโย่โยโย่พอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกกล้องไม่ได้ไม่เปิดตัวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อ่ะโยโย่ครับลบให้ครูหน่อยเดี๋ยว อันนี้อื่นๆ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อะไรวะจีนเหรอ จีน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 กี่เปอร์เซ็นต์ลูก ขอบคุณครับ จีนสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้เวียดอะไรครับ
เวียดนามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เวียดนามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ญี่ปุ่นฮะ
เชแปน
ยี่สิบฮะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันเนี้ย
ยี่สิบห้าฮะ
แอล เอ เท่าไหร่นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักเรียนครับเขาบอกว่าถ้าข้อมูลข้างต้นครับ ถ้ายอดของการส่งออกสินค้าประเทศนี้ไปยังประเทศจีนมูลค่า สองพัน ล้านบาท เขาถามว่าประเทศไทยไหนวะ อ๋อ ประเทศไทยส่งออกสินค้าไปยังประเทศจีนมากกว่าสหรัฐอเมริกามีมูลค่าเท่าไหร่ นักเรียนครับ นักเรียนดูนะ ประเทศจีนเนี่ยส่งไปที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านถูกไหม นักเรียนเอาอะไรมาหารครับ เพื่อหาค่าเลย
หกสิบ
อย่าบอกครูบอกนะ ใช้อะไรหารดี ฮะ
หกสิบ
ใช้หกหารดิ เอ้ย ใช้ห้าหาร ท่องดิ ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้า
เสียงดังฟังชัด แปะ ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบห้า สามสิบห้า ห้าสี่สิบ ห้าห้า
ห้า
ห้าหก
สามสิบ
หกหารนี้ได้เท่าไหร่ครับ
หกหารนี้ได้เท่ากับ
ตอนนี้เรากำลังหาส่วนเดียวครับ ว่าหนึ่งส่วนของเขาเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ เท่ากับยี่สิบถูกต้อง หนึ่งส่วนมีค่าเท่ากับยี่สิบ สหรัฐอเมริกากับจีนต่างกันกี่ ต่างกันเท่าไหร่ครับ ต่างกันเท่าไหร่ครับ
ต่างกันหนึ่ง
ต่างกันหนึ่ง หนึ่งส่วนมีค่าเท่าไหร่
หนึ่งส่วนว่ายี่สิบ
ยี่สิบ จบครับ ต่างกันยี่สิบล้านครับ
อุ้ย
จบแล้วข้อนี้
ผมก็ยังรู้สึกยากอยู่ดี
ง่ายปะ
ครูครับแต่ผมก็ยังรู้สึกยากอยู่นะ
ถ้าถ้ามองภาพออกมันจะง่ายนะลูก แต่ถ้ามองภาพยากเกินไปนักเรียนก็จะทำแบบยาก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 โคตระยากแล้วมันก็จะผิดง่ายขึ้นนะครับอ่ะสำหรับฉบับของปีการศึกษา หกสี่ นะครับ สอบเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า อ่ะเป็นการสิ้นสุดจบฉบับนี้นะครับ
บ๊ายบาย
โอเค